พี่น้องพามาเบิ่งรอบพี่น้อง บ่ได้มายามหลายมื้อแล้ว ฝนบ่ตกก็เลยบ่ได้ยาม มาเบิ่งนำกันครับ สิมีหยังติดบ่ โอ้ย มีแต่ไข่บักหอย แต่ไม่มีแต่บักหอยติด โอ้ พออีกหน่อย มีแต่แนวเดียวครับ ครึ่งรอบ แต่บักหอยครับพี่น้อง ครึ่งรอบทุกคนครับ พี่น้องเอ้ย หอยที่มันมาหลาย เอ้ย เรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งอีกอันหนึ่งครับพี่น้อง ฝนบ่ตกค่อยได้มายามมัน น้ำแห้ง น้ำคลองมันแห้งครับพี่น้อง อันนี้อันหนึ่ง นี่คือต้องจอก โอ้ ปลาขี้เดือด เห็นบ่พี่น้อง ปลาขี้เดือดตัวนึง ดิ้นไปได้กิน โอ้ย บ่หมานครับพี่น้อง บ่หมานเลย หมานแต่บักหอยแหละ <coughs> ไปเบิ่งอีกอันหนึ่งครับพี่น้อง ฝนบ่ตก บ่ค่อยมีแนวมาถืก โอ้ย นี่ก็มีแต่ไข่บักหอย มีแต่บักหอย อีหลีอยู่พี่น้องเอ้ย แหม่ หอย เต่า เต่าออกก่อนพี่น้อง ไป โอ้ย หอย พี่น้อง รอบสองอัน เอาไปก้อยก็คือเป็นบางหนึ่งพุ้นล่ะพี่น้อง อ่ะ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกับพรานปอมเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ่หมานครับพี่น้อง ใส่ไว้คือเก่าอยู่ละ คลิปหน้าคลิปในค่อยพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่หมาน